วัยรุ่นบล็อกฟง bloxfruits Free Fire ROV Genshin Impact League of Legends หรือว่า Dota ทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง Mercury อีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับ ผมก็จะมา update เกี่ยวกับ วิธีการทำ God Human หรือว่าหมัดของเทพเจ้าเลยโอ้เทพเจ้าล้นเซิร์ฟกันนะครับผม ก็ส่วนในการทำหมัดนี้เนี่ย คุณจะต้องมีหมัด superhuman นะครับ อยู่ที่ master ที่600นะครับผม แล้วก็ต้องมีเลเวลตันด้วยแต่ว่าผมยังเลเวลตัน ใช่ ก็สิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือมี magma ore 10อัน เกล็ดมังกร10แล้วก็ ผมก็จำไม่ได้หมดแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูแล้วกันนะ insert มา แปะ ก็แคปรูปเอาไว้นะครับผมก็มีประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวขอไปตี elephant ก่อนนะ รู้สึกวันนี้คอมผมไม่ค่อยไป แต่ก็ต้องเปิดกราฟิก ฟาร์มดาบด้วย โอ้โหแล้ว ไม่เป็นไรนะครับผมก็ส่วนของจุดทำนะครับ จุดนะมันจะแบบหายากหน่อยนะ ก็คือจุดทำเนี่ยมันอยู่ตรงต้นไม้นะครับผมสงสัยเศษต้น แล้วก็ มาตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้อ่ะ ทุกคนเห็นร่องไหมเนี่ย เดินเข้าไป เนี่ย โคตรลับอ่ะ ใครจะไปเห็นอ่ะ แล้วก็ สิ่งต้องมีครับ ก็จะเป็นพวกแบบ ที่ผมบอกไปนะ ที่ผม insert ไว้อะ ผมก็ต้องไปหามาอีกนะครับผม นะครับผมท่านผู้ชมผมก็ลืมบอกไปด้วยนะครับว่าตอนที่ก่อนที่ผมจะเห็นเนี่ยมันมีระบบตีบวกดาบด้วยนะครับผมเนี่ยโอ้โหกลายเป็นไมค์คราฟไปซะแล้ว bloxfruits ผม ก็จะตีบวกดาบของเราได้นะครับผมแล้วก็ต้องหา item มานะซึ่ง item ก็ นะถ้ามันหาง่ายก็เขาไม่รู้จะทำมันทำไมนะระบบเนี่ยก็มันก็ต้องมีแบบหายากบ้างครับผม ส่วนของพวก skill ผลปีศาจเขาก็ปรับใหม่เกือบหมดนะเดี๋ยวเราไปที่ โลกที่2เลยนะครับผมไปอาเชนะครับผมมาเยอะที่โลกที่2กันแล้วนะครับผม ซึ่งก็วิธีการเอา magma ore เนี่ยก็คือเราต้องไปตี monster นะครับที่เกาะ ลาวาตรงนี้ ครับผมก็จะมีมอนแมกมานินจาตรงนี้ครับแล้วก็ กระทืบมาไปเลยนะ ตีตีตี ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมขอไปใช้ขาดำมีหนึ่งครับเนื่องจากมันหล่อเท่นะ มาซุปแล้วก็ทิ้งไปแล้วกัน เดี๋ยวเราไปตบตีมอนตรง monster หน่อยละกัน เออได้แล้วกว่าจะได้แมกมาออ ก็จะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม กันได้ mythic droplet นะครับ ก็คือเราต้องไปที่ เกาะกะโลก แล้วก็ไปตีพวกมอนส์พวกนี้นะครับผม จัดไป นี่มัน smoker นี่นะ อุ้ยอุ้ยมันต่อยเร็วจังวะ เออ ก็จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย เออ ได้มาแล้ว mythic droplet ของเรานะครับผม ได้มาแล้ว ส่วนวิธีการเอา เกล็ดปลานะ เราก็ต้องไปโลกหนึ่งอีกแล้ว โอ้ หาเรื่องกลับโลกหนึ่ง ไปที่ด็อกสองโอเค วิธีครับไปโลกหนึ่งเราก็กลับไปเลย กลับไปเลย กลับไปเอาหนังปลาครับ เอามาทำ เอามาทอดกินนะ อร่อยอร่อยเลย กรอบๆ กลับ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  โอเค เรามาถึงที่มารีนกันแล้วนะครับผม เอ้ย โลกหนึ่งไม่ได้กลับมานานแล้วโห ดูดีกว่าเดิมเยอะเลย โอ้คิดถึงโลกหนึ่งจริงๆเลย โอเคนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปที่ Underwater กันเลยเลยครับพี่น้องนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Underwater แล้วนะ แล้วก็ต้องตีมอนนะครับ ซึ่งมอนตัวไหนมันก็น่าจะ drop เหมือนกันนะ เพราะมันเป็นปลาตากแห้งนะครับ เรา ตีมาแล้วมันก็จะ drop ขี้ไข่ปลาไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรหรอ หนังปลานะครับผมมา เรามาตีเจ้า ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ ช่างหัวมัน ชื่ออะไรก็เรื่องของมันนะครับผม แล้วก็ กระทืบมันไปเลย ดาบโยรุ ตีไป ไม่ได้ด้วย เราจะมาลำเก็บดอกโดยแบบ เนี่ย แล้วถ้าถือมันเหมือนด้วยนะ เดี๋ยวผมเอาอ c เซสซอรี่ออกก่อน เนี่ย แล้วถ้ามือ แล้วถ้าถือมันฟลอเรนติโน่ด้วยมา เดี๋ยวเก็บดอกเลย ปลาดอกด้วย อันหนึ่งมันดังนี้ตรงนี้มา เราลองไปฟันอีกตัวหนึ่งไหมอีกฟากหนึ่งอาจจะ drop ก็ได้ อุ้ยเดือดเสาเดือดเสา เดือดเสาเกิดว่าผมต้องไปกระทืบมันละ อยู่ก่อนเลยนะมิดเดิลทาว มาดิเดือดเสามา ตายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้อะไรตีดีมันจะได้โอกาสโอ้ยใคร ส่งไลน์มาเนี่ยมาถึงขออ่านก่อน ทำไมเพื่อนของเขาไม่ดูการบ้านกันน่ะ แล้วก็ต้องมาถามในไลน์แล้วมันก็จะเด้งตึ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 ้งโอ้ ไม่เคยจดการบ้านกันเลย เฮ้ยใครเนี่ยต้องสั่งสอนแล้ว อุ้ยมาซุปด้วย อุ้ยมีหวังเวลตันนั่นในคนนี้ผู้บ่าวกรรมกรนะบ่าว ก็ไอ้นี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร ใช้ดาบเลยดีโพไหมสไปกี้มา เอาใช้ไม่ได้ด้วยมา โอ้ยมาให้ใครมาให้ขอยคิวโอเคตายไปละ แล้วไปเก็บส่วนของ ตาย นี่ไงได้หางปลามาแล้วผมพูดผิดมันไม่ใช่หนังปลาโอ้โหแล้วพูดซะอร่อยเลย ก็จะเป็นหางปลานะครับผม คือพลังของก๊อตเนี่ยมันก็คือต้องมีแบบทุกธาตุของแบบทั้งโลกอะครับก็คือ แบบเราจะต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มาเพื่อทำแบบ หมัด พระเจ้าอะระดับพระเจ้ามันต้องแบบโคตรโหดโคตรตึงอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าผมทำได้แล้วเนี่ยผมจะมาอัพคลิปให้ท่านผู้ชมสุดแสนน่ารักของผมดูอีกทีนึงก็กันนะครับผม และส่วนของไอเทมต่อไปที่เราจะต้องมีนะครับก็คือโอเคผมก็ต้องกลับไปโลก3อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกลับไปกลับมาผมก็ไม่รู้จะกลับไปกลับมาทำไมโอ้ น่าเบื่อ ไปเราไปโลก2กันเลยนะครับเพิ่งมาโลก1เนี่ยแป๊บเดียวเองยังไม่ทันหายคิดถึง โอเคตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยโอ้ต้องกลับอีกแล้วไปโลก2ตัดไปโลก3เลยเสียเวลาชีวิตคนดูไป โอเคครับท่านผู้ชมสุดแสนน่ารักตอนนี้เราก็อยู่ที่ โลก3กันแล้วนะครับผมโอ้ยนี่ก็จะต่อยอย่างเดียวเลย เราไปทำอะไรให้นายหรือเปล่าสึนามิไม่ใช่ของเรานะครับ วิธีการเอาเนี่ยก็คือเราต้องไปที่ Hide the Drown เฮ้ยผลกิโลใครเนี่ย ผลฟรีเฉยเลยโอ้โหแซ่บๆเด้อพี่น้อง ใครเอาผลมาให้เราก็ไม่รู้นะที่จริงผลปีศาจในอนิเมะน่ะมันหายากนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ใน Blox Fruits คงไม่มีใครอยากได้ครับ ผลมันด้อยค่านะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปทำการเอากันเลยนะครับส่วนของ นั่นแหละ ส่วนของ เกล็ดมังกรนะแบบแก้วมังกร มา ฟันฟันฟัน ลำกระบี่กระบองโอ้โหไม่ได้อีก โอ้โหผมต้องตีตัวไหนมันถึงจะได้เนี่ย แต่ผมไปดูของฝรั่งมาครับ ของเขาเนี่ยเขาตีไอ้ตัวนั้นอ่ะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันอยู่อีกฝั่งของทะเลผู้เล่น เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับมังกือยังไงนะพวกผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงก็เป็นมังกือ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออโบอาแฮนค็อกของเราเป็น มังกือเป็นกิ้งกือเป็นไส้เดือนเป็นอะไรนะครับผม เรามาใช้ดาบยามาฮ่ากันเลย นี่ combo สุดเฟี้ยว เฮ้ย combo ผมคิดสดเลยนะเนี่ย เกินไปแล้วเปล่า ลำกระบี่กระบองเร็วชุบชบแชบชบ ชุบชับแชบชบชบชับชบชับ ไม่โดนอีก ชบชับชบ โอ้ยผมก็สงสัยนะว่าเวลากดชิปล็อกบางทีมันเป็นสามเหลี่ยมบางทีมันเป็นวงกลม เอ้ยซ้ำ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  ซิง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  ฟันจนแบบ ตอนนี้ฟันจนขี้ไคลขึ้นนิ้วนะครับผม ฟันจนงอม ไม่ตายสักทีเนาะ ลำกระบี่ว่องกระบวนท่าที่หนึ่งโอเคไม่ได้ ติด damage burn อีก ผมขี้เกียจฟาร์มนะเอาจริงๆดาบ Godhuman ผมก็อยากได้หรอกแต่ผมขี้เกียจฟาร์มเอาง่ายๆแล้วมันก็ไม่ได้โอ้ยบ้า combo สุดโสกัง ซบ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  โอ้ไม่ได้เนาะ ผมจะตัดดีไหมเนี่ยแต่ผมกลัวตัดแล้วมัน อันนั้น ตัดแล้วเผื่อคนดูไม่สนุก ไม่ได้อีกแล้ว สงสัยต้องเปลี่ยนดาบแล้วสงสัยต้องใช้จิตเต มาจิตเตกับฟาดฟาดป๊อปป๊อปป๊อปช็อปช็อปช็อป เอ้า พอใช้จิตเตปุ๊บได้เลย Dragon Scale นะครับผม เนี่ย ระดับ rare เลยนะ ก็น่าจะ rare อยู่แต่มัน drop ยากขนาดนี้ตี20กว่าตัว drop แค่ตัวเดียวอะ ไหนดูซิถ้าตีตัวจะได้ไหม เอาไม่ได้วะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอนับก่อนครบยังเนี่ย1 2 3 4โอเคนะครับ ก็ครบเป็น 4 อย่างไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะทำ Godhuman ได้แล้วนะครับผมเป็นหมัด Superhuman V2 นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนดูเนี่ย ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจและเป็นค่าขนมให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมคนดูน่ารักสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
雪花飘飘，北风萧萧，天地一片苍茫。